คำสอนของแม่ถึงลูกสาว หนึ่ง ไม่มีเงินใดสุขใจใช้จ่ายเท่ากับเงินของเราเอง สอง ไม่มีความรักจากชายใด ที่จะเติมเต็มชีวิตของหญิงใดได้ ลูกต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็น สาม เกียรติและศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่เราควรยึดถือ ไม่มีความมั่งคั่งใด ซื้อจิตวิญญาณของเราได้ สี่ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ และราคาแพงกว่าทุกสิ่งใดที่ลูกจะหาซื้อได้ ห้า ลูกไม่ใช่ดาราหน้ากล้อง ไม่มีฉากถ่ายทำ อย่าสวมบทใด จงเป็นตัวของตัวเอง หก กระจกไม่ได้มาพร้อมกับคำนิยามของความงาม จงมองด้วยความรัก ลูกสวยในแบบของตัวเอง เจ็ด อย่าให้คำจำกัดความใด กำหนดศักยภาพของลูก อาชีพของลูก โลกทัศน์ของลูก และอนาคตของลูก แปด คู่ชีวิตเลือกให้ดี เก้า มีลูกก็ต้องเลี้ยงให้ดีเช่นกัน สิบ หากประสบพบผู้คนร้ายๆ จงมองเขาด้วยความรักอย่างจริงใจ แล้วโลกทั้งใบจะยิ้มรับทุกเช้าวันใหม่ของลูก ด้วยความเบิกบานใจ สิบเอ็ด ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ดีกับลูก จะเป็นคนไม่ดี และไม่ใช่ทุกคนที่ดีกับลูก จะเป็นคนดี ลูกต้องแยกแยะให้ออก และต้องปกป้องตัวเองให้ดี สิบสอง จงให้อภัย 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 สิบสาม ชีวิตไม่มีธนาคาร ไม่ต้องเที่ยวฝากกับใคร จงเข้ารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ ผู้นำที่ดีที่สุดในชีวิตที่ลูกจะหาให้ตัวเอง ก็คือตัวของลูกเอง สิบห้า ลูกเข้มแข็งได้ เท่าที่ใจลูกมุ่งมั่นจะเป็น สิบหก จงอ่อนโยนอ่อนน้อม แต่ไม่อ่อนแอ สิบเจ็ด ลูกทัดเทียม ลูกไม่ได้ด้อยกว่าใคร สิบแปด งานบ้านไม่ใช่งานของผู้หญิงแต่ฝ่ายเดียว แต่หากเป็นงานของบ้านที่ทุกคนที่รักกัน ต่างยินดีช่วยเหลือแบ่งเบาซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจ สิบเก้า อย่าหูเบาหลงเชื่ออะไรง่ายๆ จงฉลาดไตร่ตรอง เพราะสิ่งที่ลูกรับจะค่อยๆหล่อหลอมให้ลูกเป็นคนเช่นนั้นจริงๆ ยี่สิบ ความคิดเห็นของคนมีทั้งราคาถูกและแพง จงตีค่ามันให้ถูก และเลือกซื้อมันให้ดี ยี่สิบเอ็ด เวลามีค่านัก อย่ายอมแลกไปกับการนินทา อิจฉาใคร ออกไปสร้างสรรค์สิ่งที่ดีมีประโยชน์จะดีกว่า ยี่สิบสอง ผิดพลาดก็เริ่มต้นใหม่ได้ ล้มก็ลุกได้ เป็นสัจธรรม เป็นธรรมชาติ และเป็นธรรมดา ยี่สิ สิบสาม ความดูดี ไม่ได้วัดกันเพียงที่เสื้อผ้า และป้ายราคาไม่ได้บอกระดับสังคม ยี่สิบสี่ รอยยิ้มเป็นเครื่องสำอางที่สวยที่สุดของผู้หญิง ยี่สิบห้า จงแข่งขันกับตัวเองเท่านั้น ยี่สิบหก มีน้ำใจ มีน้ำใจ และมีน้ำใจ ยี่สิบเจ็ด คนมองโลกในแง่ดี ไม่ใช่คนโลกสวย แต่ที่โลกเขาสวย เพราะเขาเห็นทุกสิ่งดี ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิด ยี่สิบแปด ผิดให้ขอโทษ ซาบซึ้งก็ขอบคุณ พูดให้ติดปาก ยี่สิบเก้า ลูกไม่อาจเป็นที่รักที่ชอบใจของทุกคน แต่หากลูกรัก แม้กระทั่งคนที่ไม่รักลูก ชีวิตลูกจะไม่ต้องแบกสิ่งใดอีกเลย และสุดท้าย สามสิบ จงจำไว้ว่า แม่รักลูก และจะรักลูกตลอดไป นี่คือความจริงที่ไม่อาจมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าการเวลาจะผันเปลี่ยนไปนานสักเพียงใด ลูกเป็นที่รักและเป็นที่ต้องการของคนที่เห็นค่าในตัวลูกเสมอ